สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงช่องที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขจากข้อมูลและสถิติต่างๆเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะคะ วันนี้แอดมาพร้อมกับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูแนวทาง แอดขอพาเพื่อนๆมาย้อนดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ผลรางวัลหวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเลขที่ออกคือ 802 528 3 ตัวบนออก 528 2 ตัวบนออก 28 2 ตัวล่างออก 25 นะคะแต่ถ้าเราดูจากกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 80 นะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะแอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลขเด่น 3 แล้วก็รอง 2 นะคะซึ่งแนวทางของเลขเด่น 3 ที่แอดได้วิเคราะห์ให้หลุดนะคะไม่มาตามที่แอดได้คาดการไว้แอดก็ต้องขอโทษ FC ด้วยนะคะสำหรับบางท่านที่ได้นำแนวทางของเด่น 3 ไปประกอบการตัดสินใจค่ะแต่ว่าในส่วนของเลขรอง 2 และตัวเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไปเมื่องวดที่แล้วนะคะก็พอทำให้ FC ได้มีเฮกันอยู่บ้างนะคะเพราะว่าแนวทางของเลขรอง 2 นะอันนี้ก็เข้าทั้ง 2 ตัวบนและก็ 2 ตัวล่างของกลุ่มเลข 4 ตัวนะคะ และสำหรับตัวเจาะนะที่แอดได้ให้ไว้เป็นแนวทางนะคะก็จะมีเลข 08 อันนี้ก็ไปใกล้เคียงกับ 2 ตัวล่างของกลุ่มเลข 6 ตัวนะคะแต่ว่าผลรางวัลออก 80 นะคะก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะแล้วก็ตัวเจาะอีกตัวนึงนะคะก็คือเลข 28 อันนี้ก็เข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับ 2 ตัวบน 28 เพราะว่าผลรางวัลออก 28 นะคะแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ FC ที่อาจจะชื่นชอบแนวทางของตัวเลข 08 และก็ 28 แล้วใช้ไปประกอบการพิจารณานะคะแต่ว่าก็น่าเสียดายสำหรับกลุ่มเลข 3 ตัวเพราะว่าแอดได้ให้แนวทางไว้ที่เลข 428 แต่ว่าผลรางวัลออก 528 ก็เสียดายนะคะ FC ไม่อย่างนั้นก็อาจจะได้เฮกันแบบดังๆไปเลย แต่ยังไงแอดก็ต้องขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัวเลขที่แอดนำมาเสนอนะคะว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มเลขเจาะ เลขเด่นเลขรอง หรือว่ากลุ่มเลข3ตัว เป็นแค่เพียงแนวทางสำหรับการวิเคราะห์นะคะไม่ได้รับประกันผลลัพธ์ใดๆนะคะ เพราะแอดเองก็บอกตรงว่าไม่สามารถล่วงรู้ได้นะคะ ว่าเลขตัวไหนจะออกจริงๆ แอดทำได้แค่เพียง ดูจากสถิติที่แอดเก็บไว้แล้วก็เป็นความสามารถส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจตามความเหมาะสมของตัวเองนะ แต่ยังไงแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกๆท่านที่ได้รับโชคจากงวดที่ผ่านมาอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ยังคงติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้แอดโดยตลอด แม้ว่าบางงวดอาจจะไม่ได้เข้านะคะ แต่ก็ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันมาอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เจอเลขที่ถูกใจนะคะ เดี๋ยวงวดนี้เรามาดูกันใหม่นะคะ ถ้าท่านใดชอบแนวทางที่แอดนำเสนอก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และถ้าหากเป็นไปได้ช่วยชมโฆษณาให้จบเพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆนี้ให้มีแรงใจทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันแนวทางกันต่อไปนะคะ ส่วน FC ท่านใดที่รอติดตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 แอดได้วิเคราะห์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปติดตามรับชมกันได้นะคะ เผื่อจะเอาไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจก็ได้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 จะมีเลขอะไรน่าสนใจเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2568
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ